ครับพี่ พี่ พ่อ มาละแกฉันพ่อ
ตีกันอีกแล้ว
เสียชาผู้ชายไรเชิงชน มึงเกิดเป็นคนควรคิด อย่าทำเป็นซื่อ ถือสิ่ง หรือ จะเอาชีวิต ถวาย กูร้องขาด ขาดคุย มึงคน หรือไอ้ทุย ว่าไอ้ไทย
พ่อ
ที่พี่น้องมันจะฆ่ากันเลยหรือวะ
ทำไมฆ่าน้องเลยพ่อ
ยาวตัวสิ
ไม่ได้เรื่องของมึงเนี่ย
ทำไมคิดเช่นนั้น
ช่างหน้าคอมเมน พ่อเป็นสมิง แต่มึงไม่ใช่ คนจริง จัดจ้าน
มึงก็อ่อนแอไอ้ไทย
เห็นทุกเมื่อมึงเหมือนเนื้อสมัน ทำเหตุการณ์ ไกลๆพ่อเป็นสิ่ง แต่มึงไม่ใช่เสือ อ่อนแอ ไม่เหลือ แม้ลาย
เอ๊ะมึงรู้จักพี่เขาแน่
เห็นไหมเนี่ย
ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อ
ฟังคำพ่อกล่าว
เป็นอะไรหรือเปล่า
ก้าวไกล
ไม่เป็นไรพ่อ
เข้าไป ใกล้ๆฟังก่อน น้ำกรดเกลือไม่เหลือสักก้อน กาบตักฝากก่อน ก็ได้ ไทยต้องวิตกอกเต้นตูมอยากให้ พ่ออุ้ม ผ้าไตร
อยากให้อุ้มผ้าไตรเหรอ
พ่อ ใครอยากจะบวชให้พ่อครับ
ปวดทุกทีไทยเรื่อง
พระคุณพ่อ
มึงเป็นอะไรเนาะ
หมดเลยที่หายนิ้วน้องฉีกหมดเลย
แล้วลิเกบ้าอะไรใส่ถุงน้ำไอ้ถุงเท้า
แล้วทำไมลุงถึงยืนไม่ระวังล่ะ
มึงพวกมึงบ้านะมึงใส่ มึงพิการแล้วกันนะมึงพิการพวกมึงอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไอ้มีนิ้วมันเอาไปแอบเขาไม่เห็นว่ามีหรือไม่มีมีนิ้วก็ต้องโชย
ลิเกทั่วประเทศเขาก็ใส่กันแบบเนี้ยมีมึงคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวกูจะยื่นเรื่องนี้เข้าสู่ครม.
นั่นแหละเอาอีกแล้ว
ยื่นยติให้นายกอนุมัติให้ลิเกใส่
เอาอีกคนแล้วเมื่อกี้ไอทีก็เอา
มึงเป็นอะไรกับนายกมากไหมเนี่ย
เมื่อก่อนลิงบาร์เขาใส่อย่างเงี้ย
ไปไหนล่ะ
อะไรนะ
ตายไปคนละ
อุ้ย
เริ่ม
ไอขึ้นมาทันที ท่านพ่อ
เมื่อกี้มึงจะพูดอะไรนะลูก
ใครอยากจะบวชให้พ่อครับ
จะบวชให้พ่อ
ใช่ครับพ่อที่ไทยก็ยังออกจี้ออกปล้น
โอ้ยดีจัง ถ้าจะบวชให้พ่อมันต้องใช้เ
มึงพูดจริงปะเนี่ยไอ้ท่าน
พูดจริงครับลุง
โอ้ยรอลุงแป๊บเดียวเดี๋ยวลุงมา
ไปไหนลุง
เอ้าบวชนี่ต้องมีมะพร้าวเดี๋ยวต้องหากะทิเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยว
มึงไม่ต้องฟังอยู่นี่ ไอ้เรื่องกะทิมะพร้าวเนี่ยมันเล็กน้อย
เอาบวชต้องมีกะทินะที่หายไม่มีกะทิ
ไม่ใช่แกบวชอย่างนั้น
เออ
บวชเนี่ยเรื่องนี้
แล้วทำไมแกไม่ลงมาคุยกันข้างล่างล่ะจะให้พวกฉันเงยหน้าทำไมอะลุงฮะ
ถึงว่าทำไมจมูกแหละ
ดูนี่หน้าอยู่นี่กูนี่เกชั้นสูง
อ๋อที่ชั้นสูง
เฮ้ย ไอ้ไทยจะบวชไอ้เสือไอ้เจ้า
ครับ
เตรียมลูกน้องก่อนกูจะออกบ้านเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลุง
ทำไม
ใจเย็นก่อนเถอะ การบวชครั้งนี้ของข้าไอ้ไทย สำคัญที่สุดการบวช จะได้บุญกุศลอย่างแรงกล้า
ไม่บุญก็ไม่มี
มอบให้กับท่านพ่อ ต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์เท่านั้นไทยต้องการเงินที่บริสุทธิ์ขอรับพ่อ
ไอ้ที่หายจะบวชยังเลือกนู่นเลือกนี่อีกเลย
เองต้องการเงินที่บริสุทธิ์
ใช่ครับ
ไอ้อย่างนี้เองไปท่องขานนาครอเลยครับเดี๋ยวเรื่องเงินบริสุทธิ์พ่อจัดการ
งั้นไทยฝากด้วยนะพ่อนะ
ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดิน
ตามไปลูกครับพ่อ
นี่ต้องมา
ไปก่อนนะลุง
เลือกไป
เดี๋ยวข้าเตรียมตัวก่อนครับ
เลือกนู่นเลือกนี่เลือก
อะไรเนี่ยพ่อแค่มันบอกจะบวชนี่กลับตัวกลับใจ
เฮ้ย
อ๋อมันเชียงขึ้นมาเชียง
โอ้โหที่ดีใจที่กะรวยพ่อมึงกะรวยเลย
เออ
กูกะแจกซองเก็บเงินอย่างเดียวเลย
นะ กะรวยให้ลูกบวชพระพอลูกบวชพระเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเปิดรับบริจาคแล้วเดี๋ยวซื้อที่แล้วพ่อมึงเตรียมซื้อที่แล้วกันนะ
มึงพูดถึงวัดไหนเนี่ย
เดี๋ยวมึงเอาไปฝากวัดไหนนะ
นี่เขากำลังไปถึงบางคลานแล้วนะ
ไป
นี่แล้วใส่สีส้มทั้งคู่เลยนะ
เริ่มไปบ้านกูแล้ว
ไอทีพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้อย่างงี้ไอ้ยาวไอ้เสือ
ไอ้ทีเล่นเสียง เสียงไม่ใช่เสียง
เฮ้ย ไอ้ไทยต้องการเงินบริสุทธิ์มึงไปหาเงินบริสุทธิ์มาไป
คืออะไร
โอ้ยกูก็ต้องมานะมานังอีกเล่นๆเนี่ยไม่ต้องถึงก็เงินหรอกเอามึงรู้จักป่ะเงินบริสุทธิ์
ไม่รู้ดิโตมาเพิ่งเคยได้ยินอ่ะ
เอาเหมือนผู้หญิงนะผู้หญิงบริสุทธิ์ไงผู้หญิงบริสุทธิ์คือผู้หญิงที่ไม่เคยมีผัวผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านมือผู้ชาย
อันนั้นเข้าใจ
อันนี้ผู้หญิงบริสุทธิ์
อ่ะแล้วเงินอ่ะ
เงินไม่มีผัวไง
มึงไปถามแม่ที่เขามีเงินบริสุทธิ์บ้างไหม
แม่กูเมื่อคืนกูได้มา200 เละแล้วเละอีก
ทำไม มึงก็ปากอย่างนี้ไงเขาถึงไม่มากันอ่ะ
เละแล้วอีกไม่ไหว
เงินที่บริสุทธิ์คือเงินที่ทำงานสุจริต มึงไปหางานทำ
ฮะ
ถ้ามึงไม่ได้เงินบริสุทธิ์มาไม่ต้องกลับมาหาพ่อ
พ่อ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มันจะไปหาที่ไหนอ่ะ
เราเป็นโจรหน้าตาเรา ปิดป้ายหมายประกาศตามจับกันเต็มไปหมดจะไปหางานทำที่ไหน
รับจ้างทาสีน้ำแข็งไปกันลุง
โอ้โหทาสีน้ำแข็งมึงบ้าหรือเปล่า